ขนมเบื้องยวนนะคะ ผัดไทยโบราณห่อไข่จ้า
ต่อเลยครับต่อเลยครับ มีอะไรบ้างต่อเลย
อันนี้มาจากนครสวรรค์นะคะ อร่อยจ้า ถ้าติดใจเชิญนครสวรรค์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะจ๊ะ อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์จ้ะรับประกันร้านนี้ไม่อร่อยทานฟรี ขายมาฝ่าสี่สิบปี จากอยุธยานะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะ ขนมบ้าบินท่าเรือนะจ๊ะ
เฉพาะเด็กนะ ชามใหญ่ไม่ใช่ชามเล็กนะลูกขอบอก
ขนมหวานห้ามกลับก่อนนะ
มีอนาคตเป็นหน่อย
แต่นั่งเนี่ยจะเห็นหวังจะเห็นกางเกงในใช่ไหม
ไอ้เขาเนี่ยเละละไปหมด
อย่าที่เขากำลังถ่ายอยู่ ถ่ายวิดีโอหรือเปล่าจ๊ะ ห้าสิบล้านแล้วมั้งจะนับอยู่ในเนี้ย
ได้เป็นล้านอ่ะเป็นแสนอ่ะคน เยอะ เดือนนึงอ่ะ
TikTok มึง TikTok มันก็ได้ตังค์
นี้พอไหม นะจ้า ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บมีนะลูกเด็กนักเรียน นักเรียนราคา ราคาลดราคาให้นะจ๊ะสำหรับ ไปไหน
ได้ดอกไม้ก็ยัง
มีโอกาสนะครับ
เออตรงนี้นะ
วันนี้ก็
ก็มาบูชาเอาคุณโยม
มีท่าน สังสารวัตรนะครับ
ไม้ธูปเทียนทอง
ขึ้นไปนมัสการ
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
รูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่
เขาอยู่ตรงนี้ เออโยมเข้ามาแล้วก็มา
ประดิษฐานอยู่ณ อยากจะมาร่วมมาเป็นเจ้าภาพ ทางด้านนี้ก็มีนะครับมีเรือโบราณนะครับของเจ้าแม่ตะเคียนทองมหานครนะครับ
โยมท่านใด ทำบุญกับทางวัดสงฆ์หนึ่งร้อยบาท ก็รับบาท เออผู้ที่รู้ดีรู้ชอบ
ท่านอาจจะเคยเห็นนะครับตรงนี้
บอกก่อนอาทีมาก่อนเราเนี่ยเอาโยมแม่จ๋าเออตรงนี้แหละ
ก็
โอกาส
ไปทำบุญตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วถ้าท่านอยากจะได้เป็นของชำร่วยนะครับเป็นพระหลวงพ่อทองจากวัด
เออ ว่า
ท่านจะไปปักก็อยู่ที่
วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเอาไปโยมนะ
พระพุทธเจ้า นะครับท่านพระครู